จ้ะอันนี้นะคะก็มาพบกับเจ๊นุ่นเล็บขบอีกแล้วนะคะ อันนี้ ของพี่เขาจะเป็นลักษณะแบบขบหนังเนาะเดี๋ยวจะถามก่อนนะว่า อันนี้รู้จักร้านนุ่นเนลได้ไงคะเนี่ย
เห็นใน TikTok ค่ะ
อ๋อดูใน TikTok
ใช่ เห็นใน TikTok
ตอนนี้ใน TikTok เราก็ <laughs> อ๋อแฟนเห็นใน TikTok ใช่ไหมคะอันนี้มาจากที่ไหนคะพี่
ใช่ค่ะ ทางมาบตาพุดค่ะ
มาจากทางมาตาพุธเนาะโอเค อันนี้เป็นมากี่วันแล้วคะพี่
มันเป็นมานานมากแล้วค่ะตรงเนี้ย
อ๋อเป็นมานานมากแล้วใช่ไหมคะ
เป็น ใช่แต่ที่บวมๆที่เป็นหนองนี่เหมือนมันเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
แต่ว่าที่หนังมันมีหนังไงคือมันเป็นมานานมากแล้ว
อ๋อเป็นมานานแล้วแต่ก็
คือมันเริ่มคัน
เนาะ
มันเริ่มเป็นคันๆแล้วก็เจ็บๆแล้วก็
คันๆเนาะ คันแล้วก็เจ็บของพี่เป็นหนังขบเนาะ
ไปเริ่มแคะเริ่มนี่มันก็เลยเป็นหนอง
อันนี้แค่เองปะคะเนี่ย
ใช่
แค่เองเนาะอยู่มาดูใกล้ๆปะ
ใช่
เนาะ อันนี้กรรไกรเข้าได้ประมาณ3 อันนะพี่
ใช่ มันกว้างมากเพราะยัดสำลียัดอะไรไว้ด้วย
อ๋อ
เออ
เป็นมานานแล้วเนาะเนี่ยเจอกันเพราะ
ใช่ค่ะ
TikTok อีกแล้วนะคะเนี่ย
เห็นใน TikTok แฟนเห็นมาก็เลย
อ๋อ
ทัก
เนาะโอเคต้องขอบคุณ
ใช่ค่ะ
TikTok ที่ทำให้เรามาเจอกันเนาะ พร้อมไหมคะเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ก่อนเลย
ได้
<laughs> คันมานานแล้ว แบบนะอันนี้เอาฝั่งที่ว่าไม่เท่าไหร่ก่อนเนาะ ปกติพี่ใส่รองเท้าอะไรคะเนี่ย
เออรองเท้าผ้าใบรองเท้าแบบอะไรพวกนี้ค่ะใช่
ใส่ผ้าใบเนาะ แต่จะบอกก่อนว่าเคสของพี่เนี่ยเนาะไม่ได้เป็นเคสเล็บขบนะ
ค่ะ
เป็นเคสหนังขบ
อ๋อ ได้ค่ะ
นิดนึงนะคะ
นิ้วโป้งลงหน่อยนะ
อันนี้โอเค ชิวๆค่ะชิวๆนะ
ได้เดี๋ยวนั่งดีๆนั่นแหละ
โอเค ขอขยับเพื่อปรับฐานเรา
อืม
<laughs> อันนี้ชิวๆจ้ะ
ก็หนังเยอะนะ
ใช่ของพี่ไม่ใช่เล็บขบอะเป็นหนังขบ นะ พี่เขาตัดเองเนาะไม่รู้ไปตัดที่ไหนเจอกันใน TikTok เนาะ เอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะ คืออันเนี้ยอย่างเคสพี่อะ อยากจะให้มาเป็นแบบตัวอย่างในเรื่องของที่ว่า คือบางคนอะ ไม่ได้เป็นเล็บขบอะเป็นหนังอะ โทษนะคะ แต่ก็จะมีเล็บนิดหน่อยนะคะของพี่อะ
ใช่ค่ะมันมีเล็บคาไว้หน่อย
โอ้รับโทรศัพท์ให้พี่เลย โทษนะคะ มาเห็นปะ หนองมาด้วยนะครับหนองมานะครับ คือมาพร้อมกับหนองค่ะ
สุดเสียม
พี่อยากรู้ไหมพี่เจ็บไหมเจ็บแบบทนเจ็บนิดๆเจ็บแบบทนได้เนาะ
นิดนิด เจ็บเจ็บจะทนได้อะแค่มันหาย
ฉันจะเอาเธอออกแล้วนะ ดูดิ
<laughs> อืม
นุ่นสัญญาว่าจะเอาแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วเราจะจบกัน พี่เนี่ยอันเนี้ย หนังค่ะ
ใช่ค่ะ
หนัง
ใช่
ค่ะ อันนี้คือหนังนะ
โคตรสะใจเลยพี่
หนูเอาสำลีให้พี่ดิเล็บต่อสำลีเล็บต่อ
โคตรโล่งอ่ะ
ของพี่เนี่ยเป็นเคสที่หนังขบ แล้วทำเนาะ
คือแค่เองแล้วรู้เลยแหละค่ะพี่ว่ามันเป็นหนังเพราะว่ามันไม่มีเล็บอะมันเป็นก้อน
เนาะ ใช่ใช่เป็นก้อนหนัง แล้วแม่งโคตรคันอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ มันคันแล้วมันหงุดหงิดมากอะ
เนาะรำคาญหัวใจเหลือเกินหงุดหงิด เนาะ นี่ต้องขอบคุณคุณแฟนนะคะที่ดู TikTok
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราเคลียร์แล้วนะ
โอ้โล่งมากเลยบีบก็ไม่เจ็บไม่นี่ละ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าโล่งทั้งเจนุ่นนะคะแล้วก็โล่งทั้งคุณพี่เขานะคะ ก็ต้องขอบคุณพวกพี่นะคะที่
โล่งมาก <laughs>
จะบอกยังไงเดียเล่น TikTok แล้วก็โล่งอ่ะโล่งอ่ะโล่งอ่ะเนาะ
เจอ ค่ะ เออโล่ง
มาไกลด้วย คือไม่เคยโล่งแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ค่ะมันไม่รู้สึกไม่อึดอัดไม่นี่แหละ
เหมือนยกภูเขาออกจากอกเนาะพี่เนาะพี่เราคุยกันเหมือนเราคุยกันเวอร์เนาะแต่จริงๆแล้วแบบแม่งโคตรแบบโคตรเคลียร์เลยอะเนาะ
ตอนดึงออกรู้สึกแบบพรึบพรึบเลยอะ
ปรึดปรึดอะพี่เขาดึงออกมานะปรึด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 
อืม รู้สึกโล่ง
มันไม่เจ็บ
ไม่อะไม่
ไม่เจ็บแล้วเห็นปะ มันลึกนะมันลึกมากเลยถามว่าเคสพี่ดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะแต่จริงๆแล้วอะสำหรับคนที่เป็นแม่งโคตรมีอะไรเลยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คือก็
คืออยากดูอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เล็บนะคะขอบอกว่านี้ไม่ใช่เล็บนะแต่อันนี้ก็คือหนังแล้วเป็นไงพี่ทีเดียวรู้เรื่อง
ใช่ใช่โล่งเลยอ่ะ
เนาะทีเดียวจบโล่งก็ฝากนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นเล็บขบหรือว่าตัวเองไม่ได้เป็นแต่ว่ารู้ว่ามีเพื่อนเป็นนะพี่เนาะก็เหมือนแบบเป็นการบอกบุญอะ แบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นอยู่แล้วมันหาทางแก้ไม่ได้เนาะก็ฝากติดตามช่องเจ๊นุ่นเล็บขบนะคะได้ทาง
ค่ะ
TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะฝากด้วยนะคะ